บดแล้วก็มีคั่วที่บดแล้วโทรศัพท์ไปที่เบอร์นั้น 083-269-1569 ครับ
ใช่ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันอีกครู่หนึ่งช่วงหน้าสำคัญไม่แพ้กันค่ะคุณผู้ชมเรื่องของการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแบบไม่ต้องกักตัวมีรายชื่อประเทศมาละ46ประเทศแต่ประเด็นคือมีคนตั้งข้อสงสัยว่าเกณฑ์ตรงนี้วัดเอาจากตรงไหน
แล้วมีประเทศหนึ่งที่ไม่ happy มากครับที่ไทยไม่เปิดให้เขาเข้ามาเดี๋ยวจะมาบอกว่าประเทศอะไรที่อยากมาเมืองไทยแต่ไทยไม่เปิดให้เข้า
ใช่ค่ะติดตามช่วงหน้าค่ะ
แผ่นดินทอง 12 แยกสวนสัตว์โคราชมทสประตู 2 อาคารพาณิชย์ 3 ชั้น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ ราคา 4,890,000 บาท ซื้อ 2 แถม 1 ซื้ออาคารพาณิชย์ 3 ชั้น 2 ห้อง แถมอาคารพาณิชย์ 2 ชั้น 1 ห้อง โทร 0888 777 666 อยู่กลางใจเมืองโคราช หมดแล้วหมดเลย
จากความร่วมมือกันมาอย่างยาวนาน ระหว่างบริษัทจางโจวเพี้ยนจือหวังฟาร์มาซูติคอลจำกัดประเทศจีน และเวชพงศ์โอสถประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้นำเข้ายาเพี้ยนจือหวังในประเทศไทย ยาเพี้ยนจือหวังเป็นยาแผนโบราณ ยาเพี้ยนจือหวังต้องที่เวชพงศ์โอสถ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ก้าวสู่ปีที่ 22 ไปกับ Nation TV ใน Nation Golf Charity 2021 เล่นกอล์ฟแบบใหม่ สไตล์ New Normal สนุกปลอดภัย รับรางวัล Hole in One จาก Jmart Insurance รายได้ส่วนหนึ่งร่วมทำบุญจัดสร้าง ICU สนามสำหรับผู้ป่วยโควิด -19 ให้กับศิริราชมูลนิธิ กองทุนศิริราชสู้ภัยโควิด พบกัน 28 ตุลาคมนี้ ณ สนามกอล์ฟเมืองแก้ว สนับสนุนโดย
เลยโรยมาลูกนี้สุภโชคเกี่ยวลงแล้วหลอกสุดท้ายจริง
เลาะรั้วเติมเต็ม อัดแน่นทุก action ของฟุตบอลสัญชาติไทย ไทยลีกทั้งในและนอกสนาม พบกับฟลุกขจรชัยเพชรรัตน์ได้ในเลาะรั้วไทยลีกทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ทางเนชั่นทีวีช่อง 22
คอลลาเจนของ PK ต้องคอลลาเจนไดเปปไทด์ plus แคลเซียม มีส่วนประกอบของคอลลาเจนไตรเปปไทด์ HACP ที่ผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น และได้รับเครื่องหมาย Thailand Trust Mark จากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศอีกด้วยครับ
คอลลาเจนไดเปปไทด์ plus แคลเซียมกระป๋องนี้ของแนนค่ะ ที่เลือกคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เพราะเขาเป็นไตรเปปไทด์ผสมไดเปปไทด์ใช้ 1 ช้อนตวง แต่โดยปกติเนี่ยจะชงคอลลาเจนกับน้ำผลไม้ชาหรือว่ากาแฟ หรือโรยในอาหารบางมื้อนะคะ แต่หลักๆเนี่ยจะดื่มวันละ 1 ช้อนตวงค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนไดเปปไทด์ plus แคลเซียมตราโดนัทขนาด 120,000 มิลลิกรัม ปกติราคากระป๋องละ 650 บาท วันนี้ซื้อ 2 กระป๋อง แถมฟรีอีก 2 กระป๋อง รวม 4 กระป๋อง 480,000 มิลลิกรัม ราคารวมทั้งหมด 2,600 บาท ราคาลดพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น โทรสั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ 02-113-2222 หรือสะดวกสบายช็อปผ่านไลน์ได้ที่ @happy_shopping ก็ได้นะครับ
Dragon Solar Roof เปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในบ้านคุณ ไฟจากดวงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์แบบ Dragon Solar Roof